ไปนำท่าจีนนะครับทางไปสุพรรณนะครับผม ก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับกับ นี่ครับ10 ศอก 8 เซนเอ็นหนานะครับตัวนี้ มาดูกันครับจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่านะครับวันนี้เราจะคัดปลาใหญ่อย่างเดียวเลย หนักอะไร หนักหนักครับท่านผู้ชม หนักหนัก หนักน้ำเปล่าวะอุ้ยโอ้โหปลาสวายใหญ่ โอ้โห ไซสวยเลยครับท่านผู้ชม คัดไซจริงๆครับทันปลาใหญ่ด้วยท่านผู้ชม สวายไซใหญ่ หนักมากท่านผู้ชม ปลาสวายหรือปลาอะไรเนี่ยท่านผู้ชมดูให้หน่อยนะ โอ้ ใหญ่มากชมดูดิใหญ่มากสองมือยัง ยกไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมดูดิใหญ่มาก ว้าว ไอ้ยังกระติกกูใส่ไม่ได้เลยเนี่ย สวัสดีนะ อันนี้ปลาสวายหรือเปล่านะ สวายปะ สวายหรือปลานั่น ใช่หรอตามันต่ำใช่ไหม อ๋อ มันขึ้นแล้วหวานครอบเลยอ่ะ
ขายไหม
อะ ฮะ น้าเท่าไหร่ ยังไม่ตายด้วยสดๆเลย อันนี้นะเอาเท่าไหร่อ่ะ มันราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ด้วย100ก็ได้ ถ้าน้ำก็ยังดี <laughs> ได้ นี่เดี๋ยวนะซื้อไปแล้วขอบคุณครับ ไอเราก็ขายปลาไปนะครับ ก็ได้มา100นะตัวก็ไม่ใช่หรอกผมเอากลับบ้านไม่ได้นะท่านผู้ชมมันเต็มกระติกแล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราหว่านกันต่อ หว่านกันต่อครับ ดูลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ไม่มีนะครับหนักน้ำ เต็มแม็ก มีชนมีชนมีชนมีตึกมีตึกมีตึก อะไรครับผู้ชม มีตึกมีตึก วิอุ้ย อุ้ย ปลาโกกสองตัวท่านผู้ชม ตะโกกตัวใหญ่ สองตัว สามตัว โกก ตะโกกกระมัง ตัวอะไร นี่ ผู้ชม ตัวหนึ่งตัวใหญ่ มีตัวไหม ไม่มีตัว หมดแล้ว ดักหวานปลาใหญ่ได้มาตัว ปลาสวายตัวหนึ่งนะครับไซส์5 โลนะครับท่านผู้ชม ก็เราก็ขายไปแล้วด้วย <laughs> ผมก็ใช้10 ศอก8 เซนเอ็นหนานะครับรุ่นนี้เลยแล้วก็ได้ปลาตะโกกมาอีก3ตัวนะครับไซส์สวยๆนะครับ นี่ก็หว่านไปเรื่อยๆก็ไม่เจอนะครับผมมีตัวเล็กๆนะครับ ก็น่าจะรอดแหหมดนะ ตอนนี้ครับโห แม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็ฝากผลงานของ แหฝรั่งฟิชจังมาด้วยนะครับผมก็ใครๆก็หว่านได้นะครับขอแค่ใช้ของฟิชจังนะครับผมยังไงก็หว่านได้นะครับผม นะครับ ของฟิชจังจะเป็นโซ่แบบดำนะครับโซ่แบบดำ แล้วก็หัวจอมสีดำนะครับนี่จอมสีดำแล้วก็เชือกดำนะครับผมเป็นของฟิชจังโดยตรงนะครับผม ก็ ใครที่สนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อกันได้นะครับผม ก็มีทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ เดี๋ยวจะสั่งผ่านเพจโดยตรงก็ได้นะครับผม มีทั้งเก็บปลายทางด้วยนะครับแต่ผมแล้วก็เก็บปลายทางนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ